ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้แล้วขอให้มีโชคมีลาภอาตมาขอเปิดดวงชะตาราศีเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมี ให้แก่ญาติแก่โยม ให้ญาติโยมเอาไว้เปิดฟังก่อนหลับก่อนนอนก็ได้ว่างๆก็เอามาเปิดฟังเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลกับญาติกับโยมเด้อ ผู้ใดได้ยินเสียงคลิปนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นคลิปครูบาอาจารย์ เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพร ให้กับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังเป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี สาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคล เปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดหน้าที่การงานการเงินขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายข้อหายเกียนหายเบียนหายภัยมั่งมีสีสุข แคล้วคลาดปลอดภัยราบผลพูนทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลดีนอกดีในดีซ้ายดีขวาดีบนดีล่างดีจิตดีใจดีกายสังขารนามามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวาราชตังวาทนังวาพีจังวาทังวาปัทังวาเอหิเอหิอคัจเจยะอิติมีมานะมามิหังนะเมตตาโมกรุณาพุทโธปานีทาจินดียะอินดูสารพัสตุวินาศสันตุ อิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะจาภะกัสสะปัจจคานะเมติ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 ด้วยบารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายตลอดทั้งเหล่านาโคนาคีนาคานาคานาคราชทั้งหลายผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลโปรดจงได้อภิบาลประทานพรขอญาติโยมทุกท่านทุกคนสายบุญท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญเปิดดวงชะตาราศีเปิดดีเปิดงามบุญวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดีด้วยนะโมพุทธายะด้วยนะมะพะทะจาปะกัสสะปัจจคานะเมติมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภเสือกระเรียนคีนากาโสมาอันโตสกเกยเอสิกามาอันโตนะโมพุทโธธัมโมสังโฆพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธังเมตตาธัมมังเมตตาสังฆังเมตตานะโมพุทธายะสาธุ
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ
เอาไปเปิดฟังเด้อเอาไปเปิดฟังว่างๆเอาไปเปิดฟัง